สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้พามาดูบ้านใหม่น้องอ้นนะครับผมนี่ครับ ทำกล่องบ้านใหม่นะครับผมทำจากกระเบื้องนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำนะครับผม นี่ครับ หลังจากเอาขึ้นจากบ่อซีเมนต์นะครับผม อันนี้ก็ทำเป็นบ่อ60 คูณ 60นะครับผม นี่ครับ อ้นที่สวยน่ารักน่ารักนะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับใครสนใจโทรมาสอบถามราคาได้นะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะครับนอนหลับหลับลึกมากนะครับผม นะครับ นี่ครับน่ารักมากนะครับผมเชื่องนะครับผมเชื่องกว่าหนูนะครับ น่ารักจริงๆเลยตัวเองอ๋อพูดได้ด้วยเนี่ย พูดได้ด้วย นี่ครับ ตัวนี้ตัวนอนนะครับ อันนี้บ่อหนึ่งนะครับผม เพิ่งย้ายขึ้นมาจากข้างล่างนะครับผมจากบ่อปูนบ่อซีเมนต์นะครับผม นี่ครับ ช่วงกลางวันนี้จะเป็นช่วงเวลานอนนะครับพักผ่อนนะครับผม กลางคืนนะครับผม จะออกมาเยอะนะครับผมออกมากินอาหารนะครับตื่นมากินอาหารนะครับ ตอนนี้ก็นอนนะครับ น่ารักนะครับตัวโตตัวใหญ่นี้ 5-6 โลนะครับผม อ๋อนอนแบบ เอาให้หลับดีๆเลยเนี่ยเอา นี่ครับน่ารักจริงๆเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม วัยรุ่นอยู่นะครับตัวนี้มาดูอีกตัวนะครับอันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผม จับแยกออกมาตัวเดียวนะครับตัวผู้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับผม อ้นใหญ่อ้วนนะครับผมน่ารักนะครับ น่ารักน่ากอดน่าทนุถนอมนะครับผมใครสนใจโทรมาได้นะครับ 0825614365 นะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมส่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้น่ารักมาก